เอาละครับกับผม Jordyy Motherfucker นะครับแม่เห็นไหมเกมอะไรครับ คุ้นๆไหมนะครับนี่คืออยู่กับรายการ กลัวที่ไหนนั่นเองนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็น part พิเศษแล้วกันเรียกว่า part สี่จุดห้า นะครับเพราะว่า เราจะกลับมา เอาชนะเกมนี้ให้จบครับเออ ทำไมถึงกลับมาเล่นล่ะโอ้ไหนๆบอกว่าเล่นไม่ไหวแล้วจริงๆครับคือเล่นไม่ไหวแล้วแต่ที่กลับมาเนี่ยเพราะอยากจะฉลองยี่สิบ subscribe ครับขอบคุณจริงๆนะคุณผู้ชมนะที่ติดตามนะครับยี่สิบ subscribe เนี่ยนะก็เลยแบบเออไอ้เหี้ยเราทำเพื่อคนดูที่เรารักหน่อยแล้วกันนะลองเล่นเกมนี้ให้มันดูแบบว่าเล่นไปไกลกว่านี้หน่อยนะครับเล่นให้มันจบไปเลยแล้วกันนะ แล้วดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะโอเคลุยกันเลยนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับว่าไม่ให้ผมหัวใจวายตายซะก่อนนะครับนะโอเคเริ่มเลยแล้วกันนะโอ้อย่างแรกเลยคือ ตอนนี้ร้านปิดแล้วนะครับ จากที่เรา เล่นอ่ะ ไม่ไหววะเหี้ย กูคิดถูกคิดผิดวะเนี่ย มีวิธีฉลองตั้งหลายเยอะแยะนะครับมา เอาหน่อยเว้ยจำไว้ท่องไว้เพื่อคนดู เพื่อคนดู เพื่อคนดู เราอยู่ในถนนเส้นมรณะนะครับ ที่ไม่ว่าจะขี่ไปยังไง ก็ไม่มีทางกลับบ้านได้สักที เฮ้ย ตอนนี้เราเจอคุณลุงคนเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไม เฮ้ยมันน่ากลัวว่ะ ลุงเข้าหัวโค้งไม่อยู่เลยอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวก่อน จักรยานนะ มีจักรยานไหมเนี่ย ยังไม่ถึงหรอ ใจเย็นใจเย็น โอ้ยอะไรอ่ะ คราวนี้เลือดนองกว่าเดิมอีก โอ้ยชิดแม่เอ้ย มีมันมันมันจะมีกี่รอบวะเนี่ย ไม่รู้นะ ใครทำคุณอ่ะ คุณคือใคร ไม่รู้อ่ะกูไปละ ไม่สนใจเลือดละ จะเจออะไรไหมเนี่ย ผมกลัวอย่างเดียวมันตุ้งแช่ดิ อย่ากลัว มึงต้องอย่ากลัว อะไรอ่ะ อ๋อยีรถเอ้า รถไฟครับ แล้วกูไปไงอะ รอเหรอ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเฮีย อะไรอะ อย่าเดินเข้ามา ชิบหายละ ผมดูไม่ได้ โอ้โหกูโดนแน่ กูตายแน่เลย กูตาย กูตายอ้าวทำอะไรแล้ว เฮ้ยอย่าอย่า โอ้ย กูไปละไอ้เหี้ยเจอกันอ้า อ้า ไปแล้ว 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 ไปแล้วอ้า อะไรอ่ะ ไปแล้วเร็วไปเร็ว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  เฮ้ยคราวนี้มันไม่วนกลับแล้ววะ คราวนี้มันไม่วนกลับครับ ไปก่อน อะไรอ่ะ เออ เออระวังนะเร็วเร็วเร็ว เร็วมันจะจบตอนไหนอ้า ขาดมาด้วย เร็ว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  เออเร็วเฮ้ยอย่าชนต้นไม้เร็วเออ เออ ไอ้เหี้ย ตาย กูตายไอ้เหี้ย อืมอยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้วไม่น่ากลับมาเล่นเลย อย่ากินผมเลยเราจะไปไหนอ่ะ จะไปไหนต่ออ่ะ ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ เราต้องหลบผีเหรอ โอ้โห โอ้โห เป็นแม่ เมื่อกี้แม่งเล่นกูซึมเลยว่ะ แม่งเล่นกูอยากกดออกเลยคุณผู้ชม มึงจำที่มึงพูดตอนต้นได้บอกว่าไอ้ทิศ จำได้ เพื่อคนดู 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 ไม่น่าเกิดมากลัวผีเลย มา ไม่เชื่อแต่เมื่อกี้มันน่ากลัวจริงครับ แล้วมันจะจบตอนไหนวะเนี่ย มันมีวันจบไหมเนี่ยไอ้เหี้ยถ้ามันไม่มีวันจบนี่คือกูลั่นวาจาไว้แล้วนะ ชิบหายกันพอดีนะครับ ฉลองเกมอื่นก็ได้แหมไม่จำเป็นต้องมาฉลองเกมนี้หรอก ก็ใจมันอยากขอบคุณน่ะ ก็ใจมันรักเธอ อ้าคุณลุงอ้าคุณลุงมันหลอนหน่อยเอ้ยกูไม่กล้ามอง ขอ กูขอให้ครั้งนี้เป็นเว็บสุดท้ายได้ไหม ขอเป็นเว็บสุดท้ายได้ไหมที่เราจะวนกลับมา ไม่อยากเล่นแล้วอะ จริงจริง จักรยานหายไปแล้วครับ ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วถ้าเราเจอหนักกว่านี้มาแล้วนะครับ เมื่อกี้หนักมาก เฮีย เด็กเฮียไอสัตว์ มาขี่เฮียตัวนี้เนี่ย ไม่เจออะไรเอ้ยทางปกติว่ะ หวังว่า เออไม่เจอเลยนะ โอ้ ไม่กล้าพูดแล้ววะ กูอยากอยู่เงียบๆอ่ะ มันมืดเกินไป อะไรอ่ะ แป้งทางมีไฟด้วย ไฟอะไรอ่ะ ทำไมมันมีไฟกูไม่อยากไปแล้ว ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ผมไม่อยากดู ผมไม่อยากเห็น ไป เร็วๆ ใครอยู่ข้างหลัง ใครอ่ะโอ้ยคุณลุง ตัวตลก อะไรอ่ะ ไปดิ ระวัง อย่าขี่ลง เฮีย ทำไมอ่ะ อย่าตก เร็วๆอย่าตก ระวังเร็วๆไป นี่น่ากลัว น่ากลัวจัง ไม่น่ากลับมาเล่นเลย ไม่น่ากลับมาเลย เร็ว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  เร็ว รีบไป ขี่ตามมาแล้ว เออใจเย็นนะครับ อย่า อย่าอย่าทำอะไรผมเลย ผมก็แค่อยากกลับบ้าน ผมซื้อเบอร์เกอร์ โอ้ ใช่ใช่ไหม ฟ้าเฮ้ย ฟ้าเปลี่ยนแล้ววะ กูรอดยังไง โอ้ย จะได้กลับบ้านไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ถามจริงเหอะ บ้านกูอยู่ไหนเนี่ย โอ้อีกแล้วเหรอ ยังไม่จบเหรอ โอ้เหี้ยคุณผู้ชมครับ จะลองยี่สิบ sub ยี่สิบ sub ก็ยี่สิบสองยี่สิบ sub ก็แค่นี้แล้วเนาะไอ้เหี้ยคุณผู้ชมผมไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ผมคิดว่ามันจะอีกสักพักหนึ่งจะจบอ่ะแต่มันไม่จบอ่ะ เออขอบคุณนะที่ที่ติดตามยี่สิบ sub นะครับเอ่อขอบคุณที่รับชมจนจบนะขออภัยถ้ามันไม่ถูกใจหรือว่าเล่นต่อไม่ได้อีกแล้วนะครับเล่นต่อไม่ไหวอีกแล้วนะครับขอบคุณนะครับนะครับเออถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับจอดี้ไปซ็อกเกอร์ด้วยครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
Play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.